ขอบคุณนะคะ พี่เอคะก่อนจะถ่ายทุกครั้งพร้อมนะครับ ไม่เคยพร้อม สดค่ะ ประชาสัมพันธ์ ฟังกันเพลินๆ วันนี้ตั้งแต่เช้ากันแล้วค่ะ คือทุกครั้งนะ ตาว่าตาลมณ์ดีมากเลยอะภายใต้อากาศเท่าไหร่ในกี่องศา แอปลูก แอปทำงานมากไปเปล่าลูก แอปคะทักทายลูก <laughs> ตั้งแต่เช้านะคะ ตาจะ ภาษาเด็กๆเขาเรียกว่าอะไร มา ตาจะเหลาให้ฟัง เช้า พระอาจารย์ท่านก็เสร็จกิจรายวัน ถูกต้องไหมคะ บิณฑบาตชั้นต่างๆนานาเรียบร้อย วันนี้พิเศษด้วย เช้ากว่าปกติ เพราะว่าเร่งเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างไว้เพื่อพวกเรานะคะ ตาก็อยากให้ทุกท่านได้เห็นภาพจริงๆนะ เพราะว่าพอเสร็จกิจใช่ไหม ท่านก็รีบมาเตรียมผัง ม้วนผังกันเสร็จเรียบร้อย ตาขอเป็นตัวแทนทุกท่าน เฮ้ เฮ้เบาๆ <laughs> เตรียมผังเรียบร้อยนะคะ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับพวกเราที่จะพระอาจารย์เมตตามอบให้นะคะ แล้วก็เก้าอี้นะ พระอาจารย์และคณะสงฆ์ก็เตรียมเก้าอี้เรียบร้อย เอ่อ ใครจะนั่งโซนไหนอะไรอย่างไร จะเป็น เอ่อ ภิกขุวัดนาป่าพง หรือว่าภิกขุผู้มาจากทิศทั้งสี่ก็ตามนะคะ แล้วก็รวมไปถึงพวกเราเราเนี่ยค่ะ เจ้าหน้าที่อะไรจะนั่งโซนไหนอะไรอย่างไร โอ้ย ละเอียดมากเลยอะ ต้องโอ้ย <laughs> พวกเราก็มีหน้าที่อุปถากนะ ตอบสนองต่างๆนานา ส่วนตาก็ช่วยจัดแจงการงานตามหน้าที่ของตัวแทนคณะศิษย์ค่ะ ก็เหมือนทุกท่านได้ทำไปกับตา เพียงแค่ตาสื่อสารทุกท่านอนุโมทนาเหมือนทำกับตาไหม ตามนั้น ก็คือเตรียมสถานที่นะคะ เตรียมโต๊ะที่จะวางสื่อไว้กับพวกเรา รวมไปถึงสถานที่ที่คณะสงฆ์จะมาพัก กระจุกกระจิกอะค่ะ รายละเอียดเยอะแยะมากมาย ยังมีพวกแม่ๆ ทีมทุ่งศรีอุดมก็น่ารักจังเลยอะ มาก่อนวันงานเป็นสิบวันน่ะ มาช่วย มาช่วยกัน น่ารักมากๆเลยค่ะ ต้องอนุโมทนากับแม่ๆด้วย รวมไปถึงภิกขุด้วย <laughs> แล้วก็มีอะไรอีกอะพี่เอ๋ ตอนเนี้ย ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ตอนนี้บ่ายสาม ใช่ไหมคะ เราทำงานกันมากไป <laughs> มันไม่รู้วันรู้เดือน บ่ายสามจะบ่ายสี่แล้วค่ะ ก็ยังคง ยังคงเตรียมงานกันอยู่เนาะ ก็อย่างเงี้ยค่ะ ตามสัญญา ตาก็จะประชาสัมพันธ์ให้ฟังเรื่อยๆเนาะ ไม่ว่าจะมีภาพอะไรพยายาม พยายามปลีกเวลา แล้วพี่เอ๋ก็รีบตัดคลิป ห้าทุ่มทุกคืนเลยขอฟ้อง แต่ก็ยินดี แล้วก็มาพบกันสิคะ วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ รักค่ะ อย่าลืมนะ มารวมพลังบอกรักพระพุทธเจ้ากัน